กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด
วันนี้อาจารย์บอกคุยกันเรื่องการจราจรในลาวนะคะ สัญญาณจากอัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนสำนักงานอัยการสูงสุด อาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณสุนันท์ครับ
เชิญค่ะ
หายไปหลายวันเลยนึกกลับมาต้องเล่าให้ฟังนี่กำลังเดินทางเข้ากรุงเทพครับ
นั่นน่ะสิคะ อ๋อค่ะค่ะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยเราไปดูผ่านไปคือผมไม่ได้ไปเรื่องรถยนต์นะผมไปเรื่องเป็นเรื่องของการสหกรณ์แต่ชาวบ้านเขายังไม่เข้าใจเรื่องสหกรณ์
ค่ะ สหกรณ์ใช่ไหมคะ ค่ะ
ทีนี้กระทรวงกสิกรรมเขาเรียกกระทรวงเกษตรกระทรวงกสิกรรมและป่าไม้ก็ชวนเราไปคุยว่าสหกรณ์บ้านเราเนี่ยเป็นอย่างไรเพื่อให้คนเขาได้เข้าใจนะครับทีนี้ระหว่างที่ที่ไปปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้อยู่ก็ปรากฏว่าเอ๊ะไม่มีการคันนั่งรถในเวียงจันทร์ยังไม่มีการชนเลยสักคันหนึ่งเลย
โอ้เหรอคะ
มันก็แปลกดีนะไม่มีอุบัติเหตุอะไรให้เห็นทั้งๆที่วิ่งคนละแบบกับเรา
ค่ะ
แต่เราถามคนขับรถเขาก็บอกก็มีเหมือนกันอุบัติเหตุที่นี่จะเกิดขึ้นโดยเฉพาะก็เฉพาะรถมอเตอร์ไซค์นะครับก็มีลักษณะอย่างเดียวกันกับบ้านเรานั่นแหละคือ
ค่ะ
คือความที่เป็นมอเตอร์ไซค์รถเล็กในความคล่องตัวมันสูงเพราะคล่องตัวสูงในโอกาสเกิดอุบัติเหตุที่มากแต่ถนนที่นี่ของเขาเนี่ยเขาก็มีทางด่วนเหมือนกันนะแต่ทางด่วนเขาก็ไม่ไม่ได้ใหญ่โตครับเขาวิ่งกันเรียบร้อยดีดูแล้วเนี่ยการจราจรของเขาเรียบร้อยกว่าของบ้านเราเยอะแต่ว่ารถที่เวียงจันทร์นี่เยอะครับ
ค่ะ
เอาละนี่ก็คือเล่าสู่กันฟังว่าเออเขาก็ถ้าถามว่าเขาพัฒนาไปไกลมันเขาไกลกว่าเรานะรถ อี วี มีเยอะกว่าเรารถไฟฟ้าเขาใช้เยอะทีเดียวและรถเขาค่อนข้างรถอยู่ในเกรดดีๆทั้งนั้นก็เป็นบทเรียนต้องกลับมานั่งคิดกันใหม่ต่อไปครับเอาละเราตอบคำถามหลายวันแล้วเชิญเลยครับ
โอ้ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์คะมีคุณนิลาวัลย์นะคะต่อเนื่องจากเรื่องลาวนะคะคือเธอบอกว่าเอ่อได้ยินว่าอาจารย์ไปที่ลาวเนี่ยนะคะเธอยังไม่เคยไปแต่มีคนเล่าให้ฟังว่าอาหารการกินที่ลาวเนี่ยแพงแพงกว่าที่เมืองไทยอีกถามว่าจริงหรือเปล่าอะคะอาจารย์
อาหารบางอย่างก็แพงกว่าไข่ไก่ที่นี่ลูกละเจ็ดบาท
โอ้เหรอคะตอนนี้บ้านเราก็ห้าบาทแล้วค่ะอาจารย์
ครับ ลูกของเขาในลูกละเจ็ดบาทคือคือพืชเกษตรกรรมเกษตรกรรมของเขาเนี่ย
โอ้ ค่ะ
ค่อนข้างจะน้อย
อือหือ
นะครับค่อนข้างจะน้อยแต่ว่าที่ผมมาดูงานของเขาเนี่ยคือเขาผลิตส่วนมากก็เป็นผักที่ปลอดสารพิษเกือบทั้งหมดครับแต่อาหารอย่างอื่นก็ก็ปกตินะครับวัวเนื้ออะไรเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่แต่วันเมื่อวานก็ทานข้าวกันก็ไปทานข้าวทานเรียกอะไรนะฮอตพอตนะครับที่นี่ก็คือหกเจ็ดคน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ล้านสามครับล้านสามแสนกีบครับ
เป็นล้านเลยเหรอคะอาจารย์ค่ะ
ล้านสามแสนกีบครับก็มันสามพันกว่าบาทครับ
อ๋อค่ะ ส่วนท่านต่อไปคุณวกรนะคะ บอกว่าอยากจะทราบว่าการที่เราติดป้ายทะเบียนนะระหว่างการติดป้ายทะเบียนปลอมกับไม่ติดป้ายทะเบียนเลยเนี่ยอันไหนโทษมันหนักกว่ากันเหรอคะอาจารย์
ติดป้ายทะเบียนปลอมมันน่าจะหนักกว่าครับ
อ๋อ
เพราะว่าไอ้การนำรถไม่จดทะเบียนมาวิ่งบนถนนเนี่ยก็คงโทษจะน้อยกว่าป้ายปลอมเพราะป้ายปลอมมันมีติดคุกอ่ะรถที่มันมาวิ่งบนถนนโดยไม่จดทะเบียนมันมีแค่โทษปรับ
ค่ะ
แต่ทีนี้ที่ผมดูข่าวที่ที่ลาวเนี่ยก็รับโทรทัศน์ไทยได้ชัดเจนที่ดูข่าวเนี่ยนะครับเราก็เห็นว่าป้ายป้ายทะเบียนที่ว่ามีการปลอมกันเนี่ยและโดยเฉพาะมีข่าวไปพูดถึงว่าป้ายแดงก็ปลอม
ค่ะ อืม
ต้องยอมรับครับป้ายแดงเนี่ยมันมันปลอมเกือบเกือบเกือบทุกคันอะไรอย่างนี้นะกัน
ค่ะ
นะครับเพราะว่าอะไรเพราะป้ายแดงของบริษัทเนี่ยเขามีอยู่ไม่กี่ใบแหละครับเขามีอยู่ไม่กี่อัน
ไม่พอ ค่ะ
ที่เหลือเขาสวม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 กันไปเพราะคิดว่าป้ายแดงอยู่ได้แค่ไม่กี่วันและจดทันทีนี้ว่า ความผิดพลาดตรงนี้ก็คือกรมการขนส่งจดให้ไม่ทันนะครับมันก็เลยช้าเพราะมันต้องรอทั้งภาษีจากศุลกากรภาษีจาก กรมสรรพากรก็มีหลายอย่างพิกัดภาษีอะไรเนี่ยนะครับ
ค่ะ
การจดทะเบียนมันเลยช้าทีนี้บริษัทที่เขาซื้อป้ายแดงมาแล้วเนี่ยว่าจะใช้สำหรับการจดทะเบียนเนี่ยออกรถมากๆก็มันก็ออกไม่ทันก็ออกเลขเดียวกันก็ป้ายเหล่านั้นก็ป้ายปลอมก็ดูตราขอสอซะหน่อยแล้วกันนะครับถ้ามีก็ไม่ปลอมถ้าไม่มีก็ปลอมครับ
ค่ะส่วนคุณจามอนบอกว่ากำลังจะรับลูกของญาติห่างๆมาเป็นบุตรบุญธรรมนะคะทีนี้มีคนบอกกับเขาว่าเวลาที่รับบุตรบุญธรรมแล้วเนี่ยนะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต้องรับผิดชอบเด็กคนนั้นไปตลอดจะไปยกเลิกเนี่ยกฎหมายไม่ให้ยกเลิกเขาถามว่าจริงหรือเปล่าคะอาจารย์
ครับ ไม่จริงยกเลิกได้ครับขอเรื่องรับบุตรบุญธรรมก็ได้ครับ เมื่อมีความจำเป็นว่าถ้าคนจะเรารับเป็นบุตรบุญธรรมถ้าว่าพูดในละคุณเราพูดไม่ดีต่อเราเราเลิกเมื่อไหร่ก็ได้ครับ
อ๋อ อ๋อได้นะคะส่วนคุณยอดชายปรึกษาเรื่องเอ่อคือเขาบอกว่ามีพี่น้องสามคนแล้วพี่ชายคนโตเนี่ยมีปัญหาเรื่องแบ็คลิสต์ก็เลยขอให้น้องสองคนเนี่ยเอ่อไปเช่าซื้อรถยนต์ให้นะโดยใช้ชื่อคนน้องคนที่สองเนี่ยเป็นคนเช่าซื้อคนที่สามเป็นคนค้ำประกัน
อืม
ปรากฏว่าตอนนี้มีปัญหาแล้วค่ะอาจารย์พี่ชายไม่ผ่อนแล้วพี่ชายเอารถไปจำนำไว้ที่ไหนน้องก็ไม่รู้อีกต่างหากไฟแนนซ์มาตามแล้วก็บอกว่าจะดำเนินคดีก็เลยสอบถามมาว่าแล้วอย่างนี้คนเช่าซื้อคนค้ำประกันที่เป็นน้องจะทำยังไงดีอะคะอาจารย์
ก็ผมแนะนำว่าให้แจ้งความดำเนินคดีกับพี่ชายก่อน
ค่ะ
เพื่อหายักยอกทรัพย์ไป
อ๋อค่ะ
นี่ขนาดน้องนะเล่นน้องทั้งสองคนเลย
ค่ะค่ะ นะคะอาจารย์คะเวลาใครสักคนหนึ่งเขาติดแบ็คลิสต์แล้วเขามาขอความช่วยเหลือแบบเออเอาชื่อเราไป <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะข้อแนะนำอาจารย์อยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมคะ
ต้องไปอ่านทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงนะ ถ้าไม่มีอย่าเพิ่งค่อยๆค่อยๆนะครับคือผมไม่เห็นด้วยหรอกถ้าติดแบล็คลิสต์แล้วเนี่ยจนเราก็ต้องแก้ไขคือถามว่าติดตรงไหนเหมือนเหมือนคนไม่สามารถชำระหนี้ได้เนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เราก็บอกต้องผ่อนการผ่อนแขวนต้นชำระดอกมันไม่ใช่ถ้าคนเขาไม่สามารถชำระหนี้ได้สถาบันเงินควรต้องถามว่าจะทำยังไงให้เขามีเงินมาชำระหนี้
ค่ะ
ไม่ใช่บอกว่าชำระน้อยลงเหมือนกันครับถ้าเรายังไม่มีความสามารถที่จะซื้อรถได้เองก็อย่าเพิ่งรีบนะครับเก็บหอมรอมริบเอาไว้แล้วค่อยว่าทีหลังครับ
ค่ะ ส่วนคุณประสิทธิ์นะ อันนี้เป็นปัญหาของลูกชาย ลูกชายเป็นหนี้บัตรเครดิตนะคะ คือถือบัตรอยู่
ครับ
สามสี่ ใบ ตอนนี้ยอดหนี้เบ็ดเสร็จรวมประมาณ สองแสน กว่าบาท แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ย ลูกชายก็ไม่ได้รับผิดชอบชำระหนี้ให้ ก็เลยสงสัยว่าเดี๋ยวถ้าถูกฟ้องดำเนินคดีเนี่ย มันจะลามมาถึงครอบครัวจะโดนยึดทรัพย์ด้วยไหมคะอาจารย์
คงไม่เกี่ยวหรอกครับเป็นเรื่องส่วนตัวของคนใดคนหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะ ส่วนคุณวิวัฒน์นะคะ โพสต์ขายรถนะ แล้วก็มีคนมาติดต่อขอซื้อนะคะ แต่ว่าต่อรองราคานะ ซึ่งเขาก็มีความจำเป็นต้องรีบใช้เงินก็เลย เอ่อ ตกลงขายให้ พอถึงวันนัดนะ ก็จ่ายเงินให้ตามปกติ ปรากฏว่าคุณวิวัฒน์ไม่ได้ดูรายละเอียดนะคะ นะ เป็นแบงค์ปลอมสักครึ่งหนึ่งค่ะอาจารย์ ก็เลยสอบถามมาว่ากรณีแบบนี้
อืม
เราควรไปแจ้งความข้อหาอะไรหรือว่าทำยังไงดีอะคะอาจารย์
ธนบัตรปลอมมาปลอมธนบัตร
ค่ะ
แต่ต้องพิสูจน์ได้ว่าแบงค์ชุดนั้นเป็นแบงค์ที่เขาให้มาเนี่ยเป็นแบงค์ปลอมอยู่ในชุดเดียวกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ นะ คือเวลานัด นัดจ่ายเงินสดแบบนี้นี่แหมอันตรายเหมือนกันนะคะอาจารย์ นะ
จริงๆเขาเลิกกันแล้วนะจ่ายเงินสด เราปกติแนะนำครับการซื้อขายที่มีราคาสูงเนี่ยขอเป็นแคชเชียร์เช็คนะไม่ใช่เช็คธรรมดานะ
ค่ะ ค่ะ
แคชเชียร์เช็คที่ธนาคารออกให้นะดีที่สุดครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ส่วนคุณปียรัตน์นะคะ บอกว่าทุกวันนี้โลกโซเชียล เวลามีอะไรก็ตามนี่คอมเมนต์กันแบบรุนแรงดุเดือดมาก แล้วก็ข้อมูลก็แบบไปเร็วนะคะ เขาก็เลยสงสัยว่าถ้าหากว่าใครก็ตามนะคะ ได้รับผลกระทบจากการคอมเมนต์หรือการแชร์เนี่ยนะคะ เราจะฟ้องร้องใครบ้าง ตัวต้นโพสต์คนที่คอมเมนต์หรือคนที่แชร์ต่อค่ะอาจารย์
ทั้งสองคนแหละครับ
นะ ฟ้อง คือจะฟ้องใครฟ้องฟ้องได้ทั้งนั้นแหละใช่ไหมคะ
โดนทั้งคู่ครับ ครับ
อืม ค่ะ แล้วโทษหนักไหมคะอาจารย์เรื่องแบบนี้ค่ะ
ก็ถ้าเป็นหมิ่นประมาทมันไม่เท่าไหร่แต่ถ้าข้อความเป็นเท็จโพสต์ลงไปก็คนละเจ็ดปีครับ
โอ้ ค่ะ นะคะ ตั้งแต่ก่อนอาจารย์ไปลาวนี่ค้างไว้ หนึ่งพันแปดสิบแปด วันนี้เพิ่มมาอีกเจ็ดก็เป็น หนึ่งพันเก้าสิบห้า คำถามแล้วค่ะ
โอเคครับช่วงนี้ไม่ไปไหนนะครับก็คงได้คุยทุกวันครับเดี๋ยววันหลังๆจะฟังครับวันนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะอาจารย์ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ปรเมศวร์ อินทรชุมนุมค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน